ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7281 คำพูดของเซียวชูรันทำให้มาหลันเข้าใจ IQ และความคิดของตนเองในมุมมองใหม่ เธอดูเหมือนฉันทราบเรื่องทุกอย่าง ถอนหายใจพูดว่า ที่จริงฉันรู้สึกมาตลอด เย่เฉินไม่ใช่คนดีอะไร เขาให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยให้ผู้อื่นทุกวัน รับเงินก้อนโตจากพวกเขา จะไม่เดือดร้อนได้อย่างไร เซียวฉางคุณพูดซ้ำในอารมณ์เดียวกัน โอ้ฉันน่าจะคิดได้เร็วกว่านี้ น่าจะคิดได้เร็วมากกว่านี้ เหล่าปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศจำนวนมาก บอกตนเองสามารถเรียกลมเรียกฝน สุดท้ายพวกเขาไม่ใช่ถูกเปิดโปงหรือ บางคนถูกจับเข้าคุก บางคนถึงกับเสียชีวิต และบางคนถูกแก้แค้น จากนั้นเขาถามเซียวชูรันว่า ชูรัน บอกฉันเร็ว เย่เฉินก่อเรื่องอะไร เซียวชูรันมองพ่อแม่ที่ดูเหมือนตนเองมองทะลุทุกอย่าง เธอถอนหายใจอย่างหมดหนทาง พูดว่า พ่อ แม่ เย่เฉินทำให้ใครบางคนขุ่นเคืองจริง ปัญหาค่อนข้างใหญ่โต ดูเหมือนมีคนตาย ตอนนี้มีคนกำลังตามหาเขาเพื่อสะสางบัญชี เขาไม่อยากให้พวกเราเข้าไปพัวพัน จึงจัดให้เราไปซ่อนตัวที่แปซิฟิกใต้ เขาจะไปซ่อนตัวที่ประเทศอื่น ฉันเก็บโทรศัพท์มือถือของพวกคุณ เพราะกลัวพวกคุณจะอดใจไม่ไหวติดต่อผู้อื่น ถ้าศัตรูของเย่เฉินทราบ พวกเราเดือดร้อนแน่ พวกเขาหาเย่เฉินไม่พบ แต่ถ้าพบพวกเราอาจถึงตายได้ เสี่ยวฉางคุณถามอย่างกังวล เช่นนั้นเย่เฉินจัดให้เราไปแปซิฟิกใต้ หลังจากนี้เขาจะมาที่นี่อีกไหม เสี่ยวชูรันตอบว่า เย่เฉินบอกเขาจะไม่มาหาเราจนกว่าเรื่องจะเสร็จสิ้น เขาบอกห้ามตามหาเขา ห้ามกลับไป และห้ามติดต่อญาติมิตรเพื่อนสนิท ใช้ชีวิตแบบไร้ตัวตนในแปซิฟิกใต้ มาหลันถามอย่างกังวลใจ ตอนจากมาเราไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปด้วย เราจะใช้ชีวิตในแปซิฟิกใต้กันอย่างไร ไม่มีเงินก็ช่างเถอะ แต่คงไม่ต้องถึงกับไปขอทานข้างถนนใช่ไหม เซียวชูรันกล่าวว่า แม่ไม่ต้องกังวล เย่เฉินจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เขาขายวิลล่าในทอมสันริเวียร่าไปอย่างเงียบๆ ก่อนหน้านี้ เจจากับผู้ซื้อรอหลังวันที่2 เดือน 2ค่อยย้ายเข้า เพียงแต่เขาไม่ได้บอกพวกคุณ รถที่พ่อขับก็ขายไปด้วย บังเอิญวิลล่าของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาก ตอนนี้มูลค่ามันมากกว่า 30 ล้านเหรียญสหรัฐ รวมกับรถและเงินที่เย่เฉินเก็บออมไว้ มีเกือบ 70-80 ล้านเหรียญสหรัฐ เงินมากขนาดนี้ มาหลันถามด้วยความกังวลทันที เงินทั้งหมดหายไปไหน เขาเอาไปหมดเลยหรือ เซียวชูรันกล่าวว่า เย่เฉินเอาเงินไปซื้อเกาะให้เราที่แปซิฟิกใต้ เขายังจ้างผู้คุ้มกันและคนรับใช้เพื่อให้เราอยู่อย่างสงบสุข ที่นั่นราคาถูกมาก ต่อให้เรื่องนี้ไม่สำเร็จ เรายังไม่ต้องห่วงเรื่องความเป็นอยู่ไปตลอดชีวิต สีหน้าของมาหลันเปลี่ยนไปทันที ถามด้วยความประหลาดใจ เย่เฉินซื้อเกาะให้พวกเรา นั่นหมายความว่าเกาะทั้งหมดเป็นของเราหรือ ใช่ เซียวชูรันพยักหน้า กล่าวว่า เย่เฉินจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เราแค่ต้องใช้ชีวิตให้ดีที่นั่น มั่นใจว่าเรามีความเป็นอยู่ที่ดี แต่คุณต้องจำไว้ ห้ามบอกคนอื่นครอบครัวของเราอยู่ที่ไหน ไม่เช่นนั้นของพวกนี้ต้องถูกพรากไป มาหลันถอนหายใจด้วยความโล่งอก พูดว่า ได้ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะไม่ติดต่อแม้แต่พ่อแม่แท้ๆของฉัน จากนั้นเธอก็พูดเตือนเสี่ยวฉางคุณว่า คุณต้องจำเรื่องนี้ไว้ ห้ามบอกใคร ไม่ว่าอย่างไรห้ามเปิดเผยที่อยู่ของครอบครัวเราให้คนอื่นรู้ เสี่ยวฉางคุณพยักหน้าซ้ำๆ เรื่องใหญ่โตเช่นนี้ ต่อให้ฆ่าฉันฉันก็ไม่บอกใคร พูดจบ เขานึกถึงเรื่องบางอย่าง ถอนหายใจด้วยความรู้สึกสะใจพลางพูดว่า เย่เฉินนี้ซื่อสัตย์จริง เขาหลอกลวงเงินสุดท้ายทิ้งให้พวกเรา มาหลันพยักหน้าพลางถอนหายใจ พูดว่า ต้องบอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ครอบครัวเราสนับสนุนเขาไม่เสียเปล่า เสี่ยวฉางคุณรู้สึกเศร้าใจเล็กน้อยเมื่อคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้เจอเย่เฉินอีกในอนาคต ต้องถอนหายใจพูดว่า พูดตามตรง เย่เฉินเป็นคนดีคนหนึ่ง เพียงแต่2 ปีมานี้เมื่อเขาถูกยกย่องเรียกอาจารย์เย่ เขาเริ่มหยิ่งผยองมากขึ้น หากเขายังคงทำตัวติดดินเช่นเดิม ชีวิตของเขาจะต้องเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นแน่นอน บทที่ 7282 มาหลันพลันนึกย้อนถึงเรื่องราวอดีต ทันใดนั้นเกิดความเข้าใจใหม่ขึ้นมา พูดอย่างหดหู่ว่า ได้ยินคุณพูดเช่นนี้ มีบางอย่างฉันไม่ได้บอกพวกคุณสองคน เสี่ยวฉางคุณถามว่า เรื่องอะไร มาหลันพูดอย่างอับอาย โอ้ ปีก่อน ฉันพบบัตรธนาคารในกระเป๋าเย่เฉิน ตอนนั้นฉันทะเลาะกับยายเฒ่าหน้าตายคนนั้น จำกัดฉันเรื่องเงิน ฉันเลยคิดจะลองดูว่ามีเงินในบัตรของเย่เฉินไหม จะได้เอาเงินไปเสริมความงาม โชคร้ายมากกลับทดลองใส่รหัสบัตรธนาคารเขาถูกต้อง เสี่ยวฉางคุณงุนงงอย่างยิ่ง คุณเป็นคนน่าสนใจ แม้แต่รหัสบัตรธนาคารของเย่เฉินยังเดาถูก คุณจะบอกโชคร้ายได้อย่างไร มาหลันรู้สึกเจ็บแปลบบาดแผลเก่าที่ขา กัดฟันแน่นพูดว่า พวกคุณคงคิดฝันไม่ถึง ในบัตรใบนี้มีเงินหมื่นล้าน เท่าไรนะ เสี่ยวฉางคุณตกตะลึง พึมพำว่า มาหลัน คุณไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม รู้ไหมจำนวนเงินหมื่นล้านหมายถึงอะไร เงินจำนวนนี้ซื้อเครื่องบินได้เป็นฝูง ต่อให้เย่เฉินให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยแก่จักรพรรดิหยก คงไม่ได้เงินมากขนาดนี้ มาหลันรู้ว่าเสี่ยวฉางคุณไม่เชื่อ พูดอย่างหัวเสียทันที นี่คือความเจ็บปวดในชีวิตของฉัน จะโกหกได้อย่างไร เสี่ยวฉางคุณยิ้มพลางพูดว่า เล่ามาสิ บัตรธนาคารของเย่เฉินกลายเป็นความเจ็บปวดในชีวิตคุณได้อย่างไร มาหลันก้มหน้าลง ลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอแอบโอนเงินก่อนจะถูกตำรวจจับตัวไปภายหลัง เซียวฉางคุณตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนี้ เขาพูดว่า ฉันคิดมาตลอดคุณถูกพวกแชร์ลูกโซ่หลอกลวง ตำรวจจับคุณเพราะเรื่องนี้ คิดไม่ถึงจะมีความลับซ่อนเร้นขนาดนี้ พูดจบ เซียวฉางคุณตบต้นขาตัวเอง ถอนหายใจพูดว่า มาหลันเอ่ยมาหลัน คุณเป็นหญิงชั่วร้ายที่ใจใหญ่มาก ถ้าฉันเห็นเงินหมื่นล้าน แม่งคงแข้งขาสั่นไปหมด ไม่กล้าแม้แต่จะคิดโอนเงินเข้าบัตรตัวเองด้วยซ้ำ ยังไม่ต้องพูดถึงเงินหมื่นล้านมาจากองค์กรฉ้อโกง ต่อให้เป็นของเย่เฉินจริง คุณคิดจริงหรือเงินจะกลายเป็นของคุณเพียงเพราะถูกโอนเข้าบัตร ถ้าเย่เฉินแจ้งตำรวจ ด้วยจำนวนเงินที่เกี่ยวข้อง คุณไม่ต้องถูกยิง 700-800 นัดหรือ สีหน้าของมาหลันดูอับอาย เธอกล่าวว่า ตอนนั้นฉันสับสนมาก คุณก็ทราบ ช่วงหลายปีมานี้ครอบครัวของเราตกเป็นเป้าหมายของยายเฒ่าหน้าตาย เพราะชูรันไม่ยอมหย่ากับเย่เฉิน ครอบครัวเซียวฉางเฉียนก็ต่อต้านพวกเราทุกวิถีทาง ตอนนั้นพวกเราขัดสนแทบจะหาเลี้ยงชีพไม่ได้ พอเห็นเงินจำนวนมากเช่นนี้จึงอดใจไม่ไหว คิดว่าไม่ต้องทนทุกข์กับความยากจนอีกต่อไป ฉันจึงโอนเงินทั้งหมดเข้าบัตรตัวเอง ฉันไม่คาดคิดว่านี่เป็นวิธีการใหม่ของกลุ่มต้มตุ๋น ขณะที่พูด เธอถามต่ออย่างระมัดระวังว่า คุณคิดว่าเย่เฉินมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มต้มตุ๋นหรือไม่ ตำรวจบอกว่าเขาก็เป็นเหยื่อเช่นกัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนเย่เฉินไม่ใช่คนสัตย์ซื่อเช่นกัน ดูเหมือนเขาทำธุรกิจหลอกลวงให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยให้ผู้อื่น ใบหน้าเซียวชูรันร้อนเผา แม่ของเธอขโมยเงินหมื่นล้านจากเย่เฉิน เธอไม่คิดโทษตัวเอง ถึงกับสงสัยเย่เฉินมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มต้มตุ๋น สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกละอายใจมากจริงๆ เธอขัดจังหวะการคาดเดาของมาหลัน พูดว่า แม่ อย่าคิดเรื่องไร้สาระ 2 ปีที่ผ่านมา ชีวิตที่ดีของพวกเราเกือบทั้งหมดเพราะเย่เฉิน เส้นทางข้างหน้าก็เพราะเย่เฉินปูทางไว้ให้เช่นกัน ถึงแม้จะไม่รู้สึกขอบคุณ ก็อย่าคิดร้ายกับเขา มาหลันพยักหน้า กล่าวว่า ได้ได้ได้ ฉันจะไม่พูดอะไรมากอีก จากนั้นเธอถามด้วยความกังวลใจ ชูรัน เย่เฉินให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกาะนี้บ้างไหม ให้แม่ดูก่อนได้ไหม เซียวชูรันส่ายศีรษะ พูดว่า ไม่มีข้อมูล เวลาเร่งรีบเกินไป ไม่มีเวลาเตรียมตัวมากขนาดนี้ แต่ไม่ต้องกังวล ที่นั่นมีครบทุกอย่าง สภาพการทั่วไปไม่แย่กว่าจินหลิงแน่นอน เซียวฉางคุณยิ้มพลางพูดว่า โอ้ ครั้งสุดท้ายไปพักที่มันดีรู้สึกยังไม่เพียงพอ มีเกาะเป็นของตัวเองนี้มีชีวิตเป็นเหมือนเทพเซียน ฉันเริ่มโหยหาแล้วสิ เซียวชูรันกล่าว การเดินทางคงใช้เวลานานมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูทราบเบาะแส เย่เฉินจัดคนคุ้มกันพวกเรายังต้องเปลี่ยนเรือกลางทะเลพวกคุณควรพักผ่อนให้หายดีก่อนฉันจะไปทักทายพวกเขาเซียวชูรันเปลี่ยนแผนชั่วคราวหวังว่าคนที่ทั้งซื่อหายจัดหามาจะร่วมมือกับเธอต้องให้พ่อแม่ตนเองเชื่ออย่างสนิทใจหลังเย่เฉินพบปัญหาจัดการให้ครอบครัวรอดพ้นจากการถูกตามล่าสังหารโดยวิธีนี้เธอค่อยมั่นใจว่าพ่อแม่ตนเองจะไม่มีความคิดกลับประเทศจีนหรือหาทางติดต่อเย่เฉิน เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มากจึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุนสามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องเพียงเดือนละ10 บาทเท่านั้นสามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ขอบคุณครับ